ครับทุกเพจลูกเพจอีจันทุกคนนะครับสวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนที่เข้ามานะครับ นี่ตอนนี้นะครับทีม ลูกเพจคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับช่วยกันเช็คเสียงนิดนึงครับกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ เสียงชัดไหม บอกแอดมินหน่อยฮะกด1ช่วยกันเช็คเสียงนิดนึงครับถ้าเสียงชัดเจนดีกด1เข้ามานะครับ ครับโอเค วันนี้นะครับทีม อีจันของเรานะครับทริปบุญของอีจันนะครับเราได้มาร่วมกันทำความสะอาดที่พื้นที่โดยรอบนะครับก็คือด้านรอบของพระธาตุพนมนะครับ นี่ อันนี้เราใช้น้ำยา ทำความสะอาดเนี่ยของ มาดีลักนะครับซึ่งเป็นน้ำยาที่เป็นธรรมชาติ 100% นะครับ นี่นะฮะเราจะได้เห็นว่าทริปอีจันของเรานะครับทริปทำบุญของอีจันของเราวันนี้นะครับก็ มาร่วมมือร่วมใจกันในการทำความสะอาดพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่โดยรอบของพระธาตุพนมนะครับเดี๋ยวเราให้ดูพระธาตุพนมในยามค่ำคืนในตอนนี้อีกทีนะฮะ สวยมาก สวยมากสงบเงียบสง่างามนะครับ ในทริปของอีจันของเราในวันนี้ที่มาร่วมกันทำความสะอาดที่รอบพระธาตุพนมนะครับ มี เขาเรียกว่าหลากหลายอาชีพหลากหลายช่วงอายุนะครับสูงที่สุดอยู่ที่ 93 ปีนะครับก็คือ มี ผู้ร่วมทริปของเราเนี่ยที่อายุสูงที่สุดก็คือ 93 ปีนะฮะก็ให้ทุกคนได้เห็นกันว่า พลังบุญของเราที่เรามาทำบุญกันในวันนี้นะครับก็จะส่งผล ให้กับลูกเพจช่วยกันอนุโมทนาสาธุกันด้วยนะครับ นี่นะฮะเราได้ดูว่า ในรถเข็นที่เราเอามานะครับก็จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับของมาดีลักนะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนของเรา ในทริปนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของทางพระธาตุพนมนะครับที่ ได้มาช่วยกันนะครับรวมถึงชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แถวนี้ด้วยนะครับก็มาช่วยกันทำความสะอาดในนี้เราพาไปดูน้ำยามาดีลักนะครับแล้วก็ กับการใช้งานนะครับว่าเราเป็นแบบไหน นี่ไอตัวเครื่องน้ำยาตัว แกลลอนน้ำยานะครับแล้วก็มีเครื่องฉีดน้ำนะครับ วันนี้เราก็มาช่วยกันหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้อง ทำพิธีขอขมา กันด้วยนะครับเพราะว่าในระหว่างที่เราทำความสะอาดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า เราอาจจะทำผิดพลาดหรือว่าใช้คำพูดไม่ดีหรือมีการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับในช่วงเวลาที่เรา ทำความสะอาดกันโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับก็ เราก็ต้องมีการขอขมากันในตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ใครที่เข้ามาดูตอนนี้นะครับก็ขอให้ร่วมอนุโมทนาบุญกับพวกเราไปด้วยนะครับถือซะว่าช่วยกันทำ เราจะ กลับมาดูกันอีกครั้งนะครับ พี่นาครับปกติเราทำความสะอาดกันยังไงบ้างครับที่นี่
ก็ถ้าปกติแล้วก็แล้วแต่ว่าใครที่ คือโดยปกติจะมีพนักงานทำความสะอาดแต่ว่าการทำความสะอาดที่แบบใหญ่ๆแบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นอยู่ที่ญาติโยม นะคะบางทีก็รวมกลุ่มกันมาทำแบบที่เราทำเนี้ยค่ะแต่อันนี้จะใหญ่จะเยอะเพราะว่าเรามีเครื่องมีอุปกรณ์ นะคะ ซึ่งปกติแล้ว นานๆก็จะมีกลุ่มคนที่มาล้าง แบบนี้ค่ะ
แล้วปกติคุณทำความสะอาดบ่อยไหมพี่หรือทำทุก
จริงๆอ่ะมีพนักงานทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูเนี่ยทุกวันคืออยากให้เห็นว่าทำไมต้องทำความสะอาดใหญ่อยากให้ดูที่พื้น เห็นไหมคะ
ครับนี่
เนื่องด้วยว่าคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นหินอ่อนแล้วไม่ได้ยาแนวเพราะฉะนั้นเวลาที่ มีเศษ ฝุ่นมันก็จะลงไปตามร่องนะคะแต่สาเหตุที่ทำไมเขาถึงไม่ได้ยาแนวเนี่ยเวลาฝนตกน้ำมันจะได้ไหลลงไปตามร่องได้โดยประมาณนะคะ ใช่ ก็อันนี้ก็จะเป็นการทำความสะอาดใหญ่นะคะ
โอเคขอบคุณพี่นามากนะครับขอบคุณครับพี่ โอเคนะครับเราก็ได้รับทราบกันแล้วปกตินี้เมื่อกี้เราได้เห็นกันได้ไหมครับลูกเพจเราผมได้แพนไปให้เห็นแล้วความสกปรกให้ดูกันอีกที นี่คือในช่วงของวันนี้วันเดียวนะฮะ ค่อนข้างที่จะสกปรกพอสมควรเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวทางทีมงานของเราเนี่ยก็จะ เริ่มมีการทำความสะอาดกันแล้วนะครับ พี่อุ๋มมี power bank ไหมพี่ มี power bank ไหม
อะไรนะ
power bank
power bank ไม่มี
power bank หรือสายอะไรไม่มีเลยใช่ป่ะ แต่แบตจะหมดแล้วเหลือ
Power bank ใช่ไหมที่มัดจะมีแค่ power bank ไม่มีสาย
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย น่าพอนุกไปไหนอะ
เอาแต่ power bank ก่อนได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
นี่นะครับก็ให้ลูกเพจได้ดู บรรยากาศโดยรอบกันไปก่อนนะครับว่าเนี่ยเราก็กำลังเริ่มทำความสะอาดกันแล้วนะครับ นี่ ใช้ น้ำยาเอามาลงแล้วก็ทำความสะอาดคือพื้นที่โดยรอบพื้นที่รอบพระธาตุพนมเนี่ยเมื่อกี้ที่เราได้เดินกันใช้มันเป็นระยะทางค่อนข้างกว้างพอสมควรเหมือนกันนะครับ พอเราได้เดินมา ตอนที่เรา จะ เขาเรียกว่าอะไรแห่ ผ้าห่มเพื่อที่จะไปห่มพระธาตุเนี่ย เราก็ได้เห็นแล้วว่ากว้างขนาดไหนนะครับแล้วก็ปกติอย่างที่พี่ณผู้ดูแลของสถานที่เนี้ย บอกว่า ปกติ ก็จะไม่ค่อยมี ใครที่มาทำความสะอาดเท่าไหร่นะคือหมายถึงว่าทำความสะอาดใหญ่นะครับปกติเนี่ยในพื้นที่พระธาตุพนมเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยทำความสะอาดอยู่แล้วทุกวันนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการ มาทำความสะอาดใหญ่เหมือนอย่างที่กรุ๊ปเรากำลังมาทำกันในวันนี้นะครับ โอเค ผมพาไปดู
หนูก็แบตหมดอันนั้นนะ
อันนี้ก็หมด ทุกเรื่อง นะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านได้เห็น บรรยากาศที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ขอน้ำ ที่มีเครื่องอ่ะจะต้องมีน้ำอย่าเอาน้ำทิ้ง เข้าใจไหม
ไม่ถึง10นี่ปล่อยตัดไปเลยก็ได้นะ ปล่อยตัดไปแล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่ของตู่ก็ได้ นี่นะครับเราก็ได้เริ่มทำความสะอาดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่างที่บอกนะครับในขณะที่เรากำลังทำความสะอาดกันอยู่นี้นะครับเราอาจจะมีการพูดจาหรือว่าพูดคุยกันใน ความ อาจจะมีการล่วงเกินหรือว่าไม่สุภาพหรือว่าอะไรใดๆก็ตามด้วยความที่เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับ พอเสร็จสิ้นจากการทำความสะอาดแล้วเนี่ย เราก็จะมีการขอขมากันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ อย่างที่เราบอก ไว้ในข้างต้น
เดี๋ยวลงก่อนก็ได้เดี๋ยวเราขึ้น
ขึ้นใหม่เลยเนาะ โอเค